นนนนเช้านี้มาดูอะไรครับ นนมาดูอะไรครับ
ไม่บอก
มาดูแมคโครเหรออ๋อคันไหนลูกคันสีอะไร คันสีอะไร
เกี้ยว
อ๋อสีเขียวอ่ะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเปิดกล้องให้ดูนะ
ในสีเหลือง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละคันลูกสีเขียวอยู่ตรงนี้สีเขียวทำอะไรอยู่ สีเขียวทำอะไรอยู่ อ่ะขุด
ตัก
เอ่อขุดขุดอะไรบ้างลูก
ตักมันตักดูดิ มาตัก
เออนี่ไงนี่ไงเอาเอาไปให้ย่าดูแล้วไปเล่าให้ย่าฟังนะเออนนท์เล่าให้ย่าฟังว่าสีเขียวทำทำยังไงบ้างเขาทำอะไรได้บ้าง และและอีกคันหนึ่งอยู่ไหนลูก คันหนึ่งอยู่อยู่ตรงไหนคันสีเหลืองอะ ไหนไหนชี้พ่อดูหน่อยว่าคันสีเหลืองอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ อืมคันคันสีเหลืองจอดหรือทำงาน
ครับ
ขับขับยังไม่มีคนขับลูก ดูนะดูคันงั้นดูคันสีเขียวนะ อ๋อ
แล้วขุด
อืมเขาเขาขุดอะไรบ้างลูก หืม นนท์มาดูตั้งแต่กี่โมงบอกได้ไหมบอกบอกย่าได้ไหมเนี่ยออกมาดูตั้งแต่กี่โมง ฮะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยพอเปิดกล้องให้ดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเนี่ยใครอ่ะ ใครยังใส่ชุดนอนอยู่เลยอ่ะ ใคร หืออุ้ย อุ้ยเขาเปิดม่านแล้ว อุ้ยมาดูดูแมคโครต่อ
ดูดิ
เออ
มันช่วยอะไร
เออเขาทำอะไรใหญ่เลยนะ
มาตะ
ตักอะไรลูก อืมพี่คนนี้บังคับเก่งไหมพี่คนนี้บังคับเก่งไหม นะพี่คนนี้ตักเก่งไหม
แก
อืม นั่งตักพ่อเหรอ อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เสียเสีย
โอ้ย พอพอพอหรือยังลูกเรากลับบ้านกลับบ้านหรือยังครับ
อืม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 
อ่านอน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 จะกลับบ้านหรือยังครับ หืม กลับบ้านไหม นอนมาดูก่อนเนี่ยเนี่ยมาบอกพ่อก่อนว่านนท์จะกลับบ้านกี่โมง นี่ออกมาตั้งแต่เช้านะนี่ชุดนอนนะ หืม
โอเค เอา เอาออกมา
นนท์นนท์จะกลับบ้านกี่โมงครับเนี่ย เนี่ยให้ดูเลยเนี่ยใส่ชุดนอนเนี่ยยังไม่กลับบ้านเลย
เที่ยว เคเบิลคออย่างแม่คอ เนี่ย แม่คอ
อ่ะดูดูแมคโครต่ออ่ะพี่พี่เขาขึ้นไปแล้วเห็นไหม เห็นไหม ดูดิ โอ้มียางด้วยอ๋ออันนี้มากั้นไม่ให้ไม่ให้นนท์เข้านะ นนท์เข้าไปดูใกล้ๆกว่านี้ไม่ได้นะเขากั้นยางแล้วนะ อันนี้ยกอะไรนี่ยกเหล็กเลยนะนนท์ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
อันนี้หนักไหมเหล็กนี่หนักไหม โอ้
เอาแข็งแข็งแข็ง
อะอะไรนะอะไรนะ
เอาอันนี้แข็ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขายกแล้วหมุนแล้วเดี๋ยวมันหมุนนะ นนท์ต้องระวังนะ นนท์ต้องระวังนะครับ เนี่ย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 เขาหมุนแล้วเห็นไหมนนท์ เขามาทางนี้แล้วนนท์ต้องหลบแล้วลูก นะงั้นงั้นเราเราหลบก่อนนะนนท์นนท์